สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีแฟนเพจของพวกเราครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม อยู่กับพวกเราครับวันนี้อยู่สุรินทร์ครับผม อยู่ตลาดสดครับ อะไรครับ อยู่ร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับผมนี่ฮะ สุรัตน์ค้าข้าวครับ ย้ายที่ทำการมาใหม่พี่น้อง อยู่กับสีแดงๆครับนี่ฮะ สุรัตน์ค้าข้าวครับ จำหน่ายข้าวสารจำหน่ายหมูจำหน่ายไก่พี่น้อง จำหน่ายไข่ วันนี้พวกเรารื้อ พวกเรารื้อสายไฟหรือว่ารื้อ ระบบไฟใหม่เนาะ นำป้ายมาติดที่ใหม่ครับนี่ เอามาติดตรงนี้ครับ แล้วก็ จะรื้อสายไฟหรือว่ารื้อ หลอดไฟครับอันตรายนะแบบนี้ วันนี้พันไว้ครับทีมงานเราพันไว้อย่างนี้มันอันตราย ถ้าสายรั่วสายอะไรขึ้นมานี่มีปัญหาแน่นอนเนาะ ในทีมงานได้ช่วยกันครับ เคลียร์ ในผู้จัดการเป๊ปซี่ครับ อยู่บ้านนอกอยู่ท้องไร่ท้องนาวันนี้มาอยู่ในเมืองตัดผมหล่อซะด้วยครับ วันนี้มายังหล่อเลยครับ ใช่ ย่าแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ทำอะไรง่ายๆก็น่ากลัวเลยพี่น้องเนาะ อ่ะ อะไรสิ โก้ถอดกระปุกออกก่อน ถอดถอดกระปุกออก อืม แจ๋ว วันนี้ผู้จัดการไม่ได้อยู่ที่ลานครับวันนี้ผู้จัดการอยู่ที่เมือง อ่า บอกว่าอยากมาเมืองแล้วให้พามาเที่ยวเมืองมั่ง อ่า ผู้จัดการกลัวโควิดป่ะ ฮะ
ไป
<laughs> เอา ผู้จัดการกลัวโควิดครับ
ลูกยังน้อยครับเลยครับ
ลูกอย่างน้อยครับ ต้องกลัวโควิดครับผม อัดไฟให้ดีๆเลยสิครับพี่อัดไฟให้มัน สว่างร่าโร่เลย คู่เลยอ่ะ มองมาเนี่ยเด่นเลยแหละ
ไปติดกันนะ
ถ้าเปิดออกเด่นมานี่อีก
เราไปติดกันนะ
อ่า ถ้าเปิดแมสเด่นเลยไหม ว้าววันนี้ผู้จัดการเป็นช่างไฟครับ ตั้งแต่เช้าแล้วครับวันนี้ อ่าเมื่อวานดูลิเกดึกไปหน่อยวันนี้เลยพามาจัด พามาเพื่อที่จะให้ หายง่วง เอาให้จบครับมาแล้วก็เอาให้จบ ให้ได้ประโยชน์ที่สุดครับ อันตรายอย่างนี้เนาะ อันตรายนะถ้าช็อตขึ้นมาเนี่ยตายเลย หาตัวห้อยดีกว่า
ได้เติมรวมเบียร์นะ
ไม่ก็อยู่ข้างนี่ไง ใช่ไหม
อืม
เอออันนี้คือนี่คือยังไง
แต่นั่นนี่เอฟดีเลย
ฮะไม่นั่นก็ไว้นั่นแหละแล้วก็เออขยับไปอยู่นู่นเลย ใช่ไหม ไล่ไล่ไหม
ไป
หรือว่า
จะรับไหมนะ
เออ ห้อยใหม่ไงแล้วก็ไม่ให้เชื่อมแบบนี้อันตรายไง เนาะ อันตรายคือมันเสียว
นี่ ตัวนี้อ่ะ
ไหน
หัวกุ้งนะ
ฮะ
หัวกุ้ง
อันไหนล่ะ
ยังไงขาวๆ นี่เรารับแบบนี้เลย
มีอยู่
เนี่ย
มี
มามา
สีเขียวมีอยู่ข้างในเมื่อกี้นะ
เอา ต้องตัดอันนี้ใหม่ ไม่ต้องตัดก็ได้
ไหนหนวดกุ้งอยู่ไหนอยู่ไหน สีเขียวเมื่อกี้นะ สายรัดสีเขียวนะ โอ้ดิ ผู้จัดการอันนี้วะ แจ๋วเลย ตอนนี้ครับไม่ขับรถ คีบครับมาเป็นช่างไฟ สุดยอดครับผม โอ้เย็นสบายมากเลยครับดูแปลกเนาะวันเดือนพฤศจิกายนเดือน กุมภาจะมีนาแล้วครับยังมีลมเย็นๆเลย เฮ้ยจะกลับบ้านแล้วมันมืด
ไหน
ครับ <laughs> ได้ครับ
ดูกว่า
เหนียวเก่าค่ะ
เชิญทางนู้นครับ ครับผม
ดูคือทางคุณปัจจัยกินเนี่ยเหรอ
ฮะ
คือคุณไปยายกินเนี่ยเหรอ
อืมเป็นไร ยายก็บอกเขาด้วยนะ ป้ายก็มี หนีได้ไหมหันหน้าหนีได้ไหม
จะปั่นสายอุเซอร์เยอะไหม
ฮะ
จะปั่นสายอุเซอร์
อันตราย ช้างดำ บรรยากาศยามเย็นครับ ถือว่าเงียบครับวันนี้ วันนี้วันอังคารเนาะ แต่ว่าเงียบได้ใจเหลือเกิน เงียบจริงๆบรรยากาศการค้าขายในเมืองของเราครับ วันนี้ครับเงียบมากๆครับวันนี้เรา ทำหลายๆอย่างกัน อ่ารื้อประตูประตูครับนี่ฮะ จะใส่ประตูเหล็กใหม่ครับผมประตูเหล็กเก่าก็เอามาใส่ใหม่ว่างั้น อ่ะ ดูบรรยากาศครับยามเย็นกันไปเรื่อยๆเนาะ
ของร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์พื้นบ้านสินค้าทางการเกษตรเฟอร์นิเจอร์ไม้ดอกไม้ประดับและอีกมากมายกิจกรรมความสนุกกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษาโครงการหนึ่งใจให้ประชาชนสวนสนุกชุดใหญ่และคอนเสิร์ต
โอ้ กินเยอะได้คนเดียว นะขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนเพจขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องๆ พวกเราทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามารับชมเนาะ วันนี้อยู่ร้านก็ได้ทำคลิปที่ร้านครับ ให้เพื่อนได้ชมกันครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม